สวัสดีครับ ผมช่างหนุ่ยบ้านช่างท้าวสนุกเกอร์นะครับ วันนี้เรามารับชิ่งเหล็กแยกประกอบนะครับ ไปทำการบิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับ จากเดิมชิ่งไม่ได้ฉากความสูงของไม้ขาวไม่ได้มาตรฐานนะครับนี่ไม้ชุดนี้ไม้ขาวต่ำกว่ามาตรฐานนะครับทำให้ลูกกระโดดและเด้งไม่ได้มาตรฐานนะครับ ไม้ประกบตัวนี้ไม่ได้ฉากเช่นเดียวกันครับเนี่ยครับจะเชิดนะครับ แทงลูกติดชิ่งจะแทงยากครับ เพราะว่าชิ่งไม่ได้ฉากจะเชิดขึ้นนะครับ ด้านนอกจะต่ำลงสังเกตได้ง่ายนะครับ แล้วความยาวของชิ่งก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับทำให้ปลายจมูกสองฝั่งเหลือไม่เท่ากันนะครับผม มาตรฐานแล้วต้องปลายยางต้องโผล่เลยขอบไม้นะครับ จะได้ไม่โดนขอบชิ่งนะครับ เนี่ยอันเดิมเนี่ยไม้โผล่ไม้เลยขอบยางมานะครับทำให้โดนชิ่งทำให้แตกนะครับอ่าชุดนี้เราจะไม่ทำสีนะครับ จะปรับชิ่งให้ตรงและได้ฉากและแปะโฟมิก้าเคลือบแข็งกันกระแทกนะครับในการมารับสองครั้งนี้สองตัวนี้นะครับ เราก็มีชิ่งสำรองมาใส่ให้ลูกค้าแทนนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้าปิดโต๊ะนะครับ เปิดเปิดต่อเนื่องได้เลยนะครับ ในขณะที่รอเรานำชิ่งไปทำที่โรงงานนะครับ รอชมผลงานได้นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับ จะออกมาเป็นแบบไหนถูกใจเจ้าของโต๊ะหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ทีมงานบ้านช่างท้าว